เคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลย
เฮ้ยลงไปเคลียร์ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเฮ้ยกูว่าเอาตัวนี้ก่อนพี่เอาตัวข้างในให้
ไม่ผมได้แล้วผมได้แล้วผมได้ไปแล้ว
ไม่ใช่มันมีตัวข้างในยังเคลียร์ไม่หมด
ไปลุง
ไปเลยเราไปก่อน
ถอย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 
มันมาบอกคนกันเร็ว
เออปล่อยมันปล่อยมันผมบอกเลยแล้วอุ้มสอง นั่นมันปะเมื่อกี้มันปะคันเมื่อกี้
ใช่ใช่ล้อแดง
ใช่ปะ
มานี่ใจเย็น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 
อ่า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 มานี่มัน ตามพี่แหลมมา
จอดเร็ว
เจอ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 
เล่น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 ลงเล่นเร็ว
เขาล็อกรถอยู่แล้วนะเขาล็อกรถนะล็อกรถนะ
ลงพี่ลงลง
ลงลง
ล็อกรถนะล็อก
ลงเอาเร็วอย่าอย่าเมินเร็วดิเอาเอาเอา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เชฟขอออกครับเชฟขอออกครับ ระวังครับระวังครับ
ระวังเชฟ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 
ระวังครับขอโทษครับ
ระวังเชฟ
เอาดิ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 
เอาเลยเปล่า
สวัสดีวัยรุ่น
อย่าเพิ่งใจเย็นถอยให้เขาลงมาก่อน
ไม่ต้องพี่เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดูจังหวะดีดูจังหวะดี
เล่นดีเล่นดีเล่นดี
เยอะกว่าไงก็ชนะ
เล่นดีเล่นดี
ใจเย็นใจเย็นมาใจเย็นจะตีกันเอง
กูไม่ได้ตีใครเลย
เพื่อนดูเพื่อนเล่นก่อน
อุ้มพี่แหลม
ไปเล่นไปเล่นพี่ไปเล่นพี่ไปเล่นพี่ไปเล่นผมอุ้มเอง พี่ไปเล่นพี่ไปเล่นผมอุ้มเองไปเล่นไปเล่นฟังดิ
อุ้มไปเลยอุ้ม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 เลยคนที่อุ้มอุ้มอุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มเลยฟัง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังพี่อ้วน
อุ้มในไรอุ้มในไว
ข้างหลังบ๊อบบี้
นี่ข้างหลังไปเล่นหน่อย
ตาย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 
เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ
เกิดพี่เกิดเกิดเกิด ไปพี่ไป
เคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลย
เฮ้ยลงไปเคลียร์ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเฮ้ยกูว่าเอาตัวนี้ก่อนพี่เอาตัวข้างในให้
ไม่ผมได้แล้วผมได้แล้วผมได้ไปแล้ว
ไม่ใช่มันมีตัวข้างในยังเคลียร์ไม่หมด
ไปลุง
ไปเลยเราไปก่อน
ถอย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 
มันมาบอกคนกันเร็ว
เออปล่อยมันปล่อยมันผมบอกเลยแล้วอุ้มสอง บอกเพื่อนไปว่าเราอุ้มสองอยู่นะ
ครับเลยเดี๋ยวนี้เขาดูหลังแล้วต้องดูหลังเฮียเมื่อวานไม่ได้ดูหลัง
อันนี้เพื่อนเราใช่ไหมโอเค เราต้องเปลี่ยนลายเล่นไว้เพื่อนเราเล่นตรงนั้นละ ลุงจับเวลานี้เราน่าจะตีเขาล้มประมาณ แปดนาทีที่แล้วอ่ะจับเวลาหน่อยสี่สิบห้านาที เหลือ
ไอ้นี่สามทุ่มสามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่งนะโอเค
ใช่
สามทุ่มสามทุ่มยี่สิบห้าแล้วกันขอประมาณนั้นนะ เพราะเราไม่ชัวร์
โอเคสามทุ่มยี่สิบห้า
เหลือเวลาไว้สักห้านาทีหกนาทีแล้วกันถ้าเราเกมก็ตามนั้น ยังไงเราก็เกมรถไม่น่าไหวว่ะ
เว้ยทำให้ดีที่สุดแล้วกันเว้ย
อ่าแล้วแชทด้วยลุง
สามสิบแปดได้มาหนึ่ง
เราบอกไปยังได้มาสอง
บอกแล้วบอกแล้วหนึ่งถึงสิบเจ็ดอุ้มสอง สี่เจ็ดได้มาหนึ่ง หลายเคสเหมือนกันนะเนี่ย
ดีแล้วลุงดีแล้ว
มันวิ่งโซนใหญ่เหรอไม่ไม่ไม่เล่นโซนเล็กเลยเหรอ
ไม่ไม่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
สีดำตามมา เพื่อนเราปะ
เพื่อนเราเพื่อนเราอันนั้นเพื่อนเราอันนั้นเพื่อนเรา เดี๋ยวผมเล่นโซนเล็กลุงผมเดี๋ยวผมเข้าซอยเดิม
โอเค พอไม่ตามแล้วนี่หว่า
คุณมีโดน พอไม่ตามละ
อังกอร์อังกอร์ขับไอเซเว่นอยู่คนเดียว
ส่งจีให้พี่อังกอร์เจอกันตรงนี้
โอเค
ซ่อมใหม่แป๊บนึงอย่าเพิ่งลงนะยังไม่ต้องลงนะลุงไม่ต้องลงไม่ต้องลง อุ้ยมีโดนละ
เราทิ้งไว้อังกอร์ตรงนี้เลยปะเพราะถ้าเรารอเราอย่าง
ได้ได้ได้ลุงลุงทิ้งไปเลย
เองนี่ต้องทิ้งไม่ใช่ข้า
เออนั่นแหละ สักคนนึงใครก็ได้
เออเดี๋ยวทิ้งเองไง
ทิ้งเลย เดี๋ยวเร็วขึ้นมา ไม่ไม่น่าจะได้ละ
หอมาหอ
ส่งให้พี่อังกอร์ยัง
ส่งแล้วส่งแล้วแต่ฮอฮออยู่อ่ะไม่น่าได้บอกอังกอร์ไม่ต้องมานะ
ไม่ไม่ไม่ได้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 เราล่าเคสให้เพื่อนไง
โอเค
ให้เพื่อนอังกอร์อุ้มเคสนั้นไป
อ่าส่งส่งจีให้ไปแล้ว
โอเคตามนั้น แล้วโทรหาแกด้วยบอกเอาเอาศพที่ตรงนั้นไป โชคดีลุงเราไปอยู่ในคุกด้วยกันเหมือนเดิมเด้อ
ฮอยังมาอยู่ ตำรวจมาว่ะ เองอย่ารถ ทิ้งไหมทิ้งไหมไม่คุ้มนะทิ้งไหม
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้ง เอาไว้สุด
โอเคลาก ตำรวจมาแล้วตำรวจกำลังขึ้นเขามาแล้ว ตำรวจไปขึ้นเขานู้นเออลงลงหาทางลงอย่าขึ้นไปนะ อย่าขึ้นนะเออลงไปอีกทาง หนึ่งสิบห้าแปดเกต เหินเหินเหินเลยเหินเหินสุด ตำรวจมากำลังตามห ตามมาติด
ๆบอกว่าตำรวจไล่อยู่สองคันฮอคันหนึ่งหนึ่งพิมพ์ไป
ว่าไงเจสันเพิ่งโทรมา หลวงหอไล่อยู่ เออถ้าถ้า เอา ทำไมอ่ะ เออก็มารับแล้วค่อยไปตามจีเดี๋ยวแค่นี้
บล็อกบล็อกบล็อกทางรถไว้บล็อกทางรถไว้
น่าจะเกมแล้วลุงบอกเพื่อนเลย
ลากไปให้ไกลที่สุด ไปทิ้งเลย
ปล่อยลุงทิ้งไป
ลากเข็มกัดด้วย
แล้วไงก่อนลุง แล้วไงก่อนถามหน่อย
อ่าอ่า
ปล่อยเขาไหน ช่วยจำหน่อยช่วย
วู้ฮู้ โอ้โหโดนอีก โอ้โหโดนอีก โอ้โหโดนอีกเม็ดหนึ่ง โอ้โหโดนอีกสามอีกหนึ่ง โอ้โห
ยี่สิบหนึ่งคนพี่
ดีนะทิ้งไปเคสหนึ่ง
พี่ขอรถรับผู้ต้องหาหน่อยหนึ่งข้างล่าง เขตอุ้ม รบกวนลงรถนะ พี่พี่รถพี่ว่างปะ
อ่า สามฮะ
โอเคเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่
คนปล่อย